ก้อยงัวคำใหญ่ๆ ข่อยพี่น้อง ปาด มาแซ่บแต่พี่น้อง รส กัดเอาเลยพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คนจ้า ครัวกาฬสินธุ์ชวนแซ่บมาแล้วจ้า มาพบมาพ้อกันเช่นเคยพี่น้องจ้า <laughs> คนน้อยอยากเว้านำ มื้อนี้ข่อยพาพวกเจ้ามากินก้อยงัว ว่าละ ก้อยเนื้องัวค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งลูกโดดเลยพี่น้อง <laughs> ผักอีเลิศพี่น้องจ้า แล้วก็ใบโหระพา ผักไทยพี่น้องจ้า เบิดอาจารย์รอบนี้เนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยจ้ะ คนน้อยก็กินกับพาสต้าพี่น้องจ้า <laughs> เฮ็ดพาสต้าให้ลาว พี่น้องจ้า ก่อนสิลงมือกินจ้า คือเก่าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์นี่เด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งนำจ้า จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่อยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ้า มากินก้อยนำข่อย ต้องมีแนวแก้คาวพี่น้องจ้า มาค่ะพี่น้องจ้า ไวน์ขาวค่ะ มาพี่น้องบัด โอ้ย หิวข้าวตาลายแล้วพี่น้อง กว่าสิได้กิน เฮ็ดทั้งให้แม่ทั้งให้ลูก ก้อยงัวคำใหญ่ๆ ข่อยพี่น้อง มาแซ่บแต่พี่น้อง รส กัดเอารสไปน้อง ทำยังไง แซ่บหลาย ก้อยเนื้อใส่ตับพี่น้อง มาเด้อ ขอโทษขออภัยเพิ่นบ่กินเนื้อบ่กินเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์จ้า มักไผมักมันพี่น้องเอ้ย อร่อยกันบ่ได้ดอกจ้า อากาศครึ้มพี่น้องจ้า ลมอวยๆ ลมแห้งๆค่ะ มาค่ะพี่น้อง ก็แซ่บพี่น้อง ไม่ได้กินโดนเลยนะก้อยพี่น้อง แซ่บหลาย ตับ หอมแดง ครับ แล้วค่ะ กับก้อยแซ่บ ไม่เลิกกันกับก้อยแซ่บ <laughs> มันจะสะเดาพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่ได้ไปร้านใต้ คำแย้มก่อน สุดยอด โดด คำน้อยๆพี่น้อง คำเขา ทำความสะอาดเฮือนพี่น้องเอ้ย ข้อยละบ่มีเวลาตอบ ไปเยี่ยมผู้ใด ถ่าข้อยนี่เด้อจ้าเด้อ ย่าสิมาพี่น้อง ทำความสะอาดบ้าน ความสะอาดเฮือนให้เพิ่น ครับ กับใบกระเทียม ดอกพร้อม บ่ต้องเอาหัวกระเทียมยากพี่น้อง เอาต้นกระเทียมมากับ แซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่ใบบักกูดพร้อม ฉ่ำมันเลยหอมแหม ค่ะ หัวหอมต้นใหญ่ๆไหมคะ หวาน แซ่บหลาย หิวข้าวจนสั่นพี่น้อง ทำความสะอาดเฮือนไหมคะ แล้วเมื่อยสั่นเลยว่ะหิวข้าว แบบนี้ค่ะ มันเริ่มโลนแล้วพี่น้อง มันมาไกลนะจ๊ะ ผักไทยมันอยู่โดนไปแล้ว เริ่มโลนเริ่ม แล้วก็กินได้ค่ะ กินเบิดได้อีแม่ให้มา คุยคำใหญ่ๆมันข่อยพี่น้องเอ้ย อร่อย อร่อย ว่าสิอ้อมมาซั่น หลายอย่าง ว่าสิเฮ็ดต้มซุป ต้มซดน้ำ อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ลมแฮงแฮง โอ้ แซ่บโพ เนื้อ ทุกอาทิตย์เลยค่ะ คนมักกิน กินก้อย ไอ้กินเนื้อ แซ่บหลาย คนมักกินผักเนาะ <laughs> มัก ใส่เสื้อหนาว ไม่เห็นก็หนาวแล้วพี่น้อง มาอยู่เมืองนอก <laughs> หนาวอยู่จ้ะ มันกลายเป็นแม่นแห่งหนาว บ่ได้เป็นคือข่อย <laughs> โอ้ย ข่อยแซ่บจ้ะเอ้ย ข่อยหิวข้าวหลายพี่น้องเอ้ย เอ็นท้องข่อยขึ้น โดยกับข้าวแล้ว <laughs> เป็นกระเพาะได้แล้วพี่น้อง กินข้าวก็ซ่า เพื่อได้เฮ็ดกินแต่ละอย่างพี่น้องเอ้ย เป็นคนมักเฮ็ดกินนะพี่น้อง บ่ได้สำบายเลยจ้ะเด้อ อยู่เมืองนอกเมืองนา บ่ได้ย่างไปปากซอยแล้วมีของขายกับข้าวขาย บ่แม่นเด้อจ้ะ <laughs> บ่ได้ว่าอยู่เมืองนอกสำบาย ไม่สบายเลยจ้ะ อยู่บ้านเฮาสำบายที่สุดพี่น้อง ปลูกง่ายขึ้นง่าย เป็นภูเขาค่ะ หม่องข้อยอยู่ มีแต่ภูเขา เมืองข้อยอยู่บ่ได้ใช้พัดลมเลยค่ะ หน้าร้อน <laughs> บ่ได้ใช้แอร์ บ่ได้ใช้พัดลมค่ะ ยามคืนน่ะ ยามเว็นก็พอดีอยู่แหละพี่น้อง ลมอ่อยๆ บ่ได้ร้อนคือบ้านเฮา กินไปจ่มไปค่ะ กินฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปไสมาไส เมือบ้านก็เมือบ่ได้ เมือได้อยู่ค่ะ มันบ่มีเวลาไปกักตัวแล้วค่ะ ห่วงลูกห่วงเต้าพร้อมพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ จ่ม จ่มแม่เด้อจ้ะ <laughs> ไปกินมื้อแลงอยู่ อิ่มแล้ว เอาละพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บจ้า แต่ว่าเอ็นท้องข้อยขึ้นพี่น้อง ข้อยหิวข้าวหลาย บัดทีนี้มากินมันเจ็บท้อง เอ็นท้องขึ้นค่ะ <laughs> ลมเนาะ ลมตีขึ้นซั่นดอก ส่วนจะได้กินข้าวค่ะ ชีวิตแม่ลูกอ่อนเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า แซ่บแซ่บจ้า อันนี้ข้อยจะคั่วกินมื้อแลงค่ะ ข้าวเหนียวก็ยังหลายอยู่ค่ะ ผักก็ยัง ก็สิกินมันเบิดค่ะ เก็บบ่ได้แล้วจ้า มันเริ่มเหี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาละจ้า มาคลิปนี้เนาะจ้า ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์นี่เด้อจ้า กดกระดิ่งนำจ้า จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้อยจ้า มื้อนี้ครัวกาฬสินธุ์กับคนน้อย ไปละจ้า <laughs> พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีจ้าแล้วลูก สวัสดีจ้า บ๊ายบาย